ไอ้บอย
อิหยัง
หนูนิดอยากกินตำซั่ว
ซั่วอีหยัง
ตำซั่วปลาหมึก
ตำซั่วปลาหมึก ไผสิไปมีแหม อ้ายก็บ่ได้ซื้อมาไว้แล้วเนาะ
เอ้า ก็ไปซื้อตั๊ว
ไปซื้อ
แม่น
โอ้โห มาแต่โรงเรียนนะครับผมพี่น้อง โอเค ไปซั่น
ระหว่างเดินทาง เฮาก็พากันฟังเพลง ตือโปยไก่ไผฮักครับผมพี่น้อง
ไปกันเลย ตำทะเลใส่กุ้งด้วย
ตอนแรกอยากกินตำซั่วปลาหมึก พอพามาซื้อ เห็นกุ้ง อยากกินตำทะเล บาดทีนี้ อ้าว ว่าคักหนูนิดเอ้ย ระหว่างนี้เฮาก็แวะซื้อไก่ทอดก่อนพี่น้อง อยู่หน้าตลาดอำเภอโซ่พิสัยเด้อ ร้านนี้โอ้ แซ่บอีหลีครับผม บ่ได้รีวิวให้เพิ่นจักเทื่อนะครับผม อันนี้แซ่บจากใจเด้อพี่น้องเด้อ เขาบ่ได้จ้างเด้อครับผม มาซื้อกินอยู่ตลอดนะครับ เวลาว่างนะครับผมพี่น้อง มาลองเบิ่งเด้อ ไผอยู่แถวนี้ก็ได้ แซ่บคัก
ดูสิได้อะไร อันนี้ไก่ ก็ผักบุ้ง หน่อไม้ต้มครับ หน่อไม้ไร่พี่น้อง ไป กลับบ้านไปเฮ็ดแนวกินกันเลย ตำซั่วปลาหมึกที่หนูนิดอยากกิน กำลังสิจัดให้พี่น้อง เบิ่งตำบักพริกแล้ว ใส่น้ำตาลแล้วผงชูรสเลยเด้อ มื้อนี้ไปตลาดในรอบเกือบเดือนพี่น้อง โอ้ บ่ได้ไปเทื่อ บ่ได้ถ่ายคลิปกันเลย แซ่บๆ โลดนะพี่น้อง เอาไว้คึดอยากขึ้น ใส่หลายโลด ลิ้นมากิน นาว น้ำไหลแฮงมึงเนาะ ข้างบ้านนี่พี่น้อง ไหลไปส้ม นี่ น้ำปลา นี่ ปลาแดกใจหลัก ใส่ปุกใหม่ละ ตวงก่อน หาช้อนที่เราเคยใส่ หนึ่ง สอง สาม พอละ พอละ มันทรงเข้มข้น นี่ โคเลมันเครื่องเข้ากันพี่น้อง ปลาหมึกลงได้บ่น้อ ฮะ ข้าวปุ้นนำหลังก็ได้ เอ้า หมึกไปก่อน นี่หนวดมัน โตมัน ลงบ่ได้ปะ เอาลงเซาสิลงได้ กินเบิดบ่มื้อนี้พี่น้อง กับมื้อนี้สองคน นี่ พี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง นี่เนาะ ล้างก่อน เทลงพี่น้องครับ เทหาดตรงนี้เลย เบิ่งเอา ฝีมือน่ะ นี่ อย่าลืมโรยอันนี้ มีกระถินด้วยนะจ๊ะ ใส่แล้ว นี่พี่น้อง ดูนะ หน่อไม้ไล่กับมี ไปแซ่บๆกันเลย ลองไปเลยคุณ พันไปกับหนวดปลาหมึก อื้อหือ มา มา มาพี่น้องมา แซ่บนำกัน
บุ้ย เผ็ดได้ใจคัก